สวัสดีครับ มื้อนี้เฮามากินหมูกระทะ นี่เป็นหอยนางรม ปูดอง กุ้งดอง ยั่วๆ จ้า เว้าแล้วก็ใส่ปากจักหน่อย โอ้ย แซ่บกลมกล่อม กุ้งสดๆ เคี้ยวตุ้ยตุ้ยตุ้ย โอ๊ยโอ๊ย อีกจักคำก่อนนะ กุ้งดองน้ำปลา หรือดองซีอิ๊ว รสชาติกลมกล่อม กินแล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่ ถ่ายขวา ถ่ายซ้าย อุ๊ย แก้มใหญ่บ่น้อ โอ๊ย ยิ้มจักหน่อย เว้าแล้วก็ โอ๊ย กินต่อ โอ้ย นี่แบงค์ท้องทุ่งกำลังสั่งอาหารอยู่ สั่งหยังน้อ เป็นอาหารทะเลบ่ คนก็มาหลาย ไปเอาแจ่วซีฟู้ดมาก่อน ร้านค้าคนก็หลาย นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มสุกี้ มีเนื้อสไลด์ เห็ดเข็มทอง ใส่แล้วลวก หม้อกระทะกำลังฮ้อน พกลวกๆๆๆ นี่ เป็นตาแซ่บ เนื้อสไลด์ หมูสไลด์ หมูสามชั้น ปูสดๆ กุ้งแม่น้ำสดๆ เว้าแล้วก็เอามาใส่ คนคุเลคุเลคุเล ฮ้อนๆ ลวกให้มันสะดุ้งจักหน่อย แซ่บ นี่ตอนนี้บรรยากาศกำลังคนคึกคัก ใส่เนื้อสไลด์ลงไปอีกจักหน่อยหนึ่ง นี่ พร้อมรับประทาน จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด เขย่ายอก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  นี่แบงค์ท้องทุ่งกะคีบเห็ดไปก่อน เห็ดเอาไปจ้ำกับแจ่วน้ำจิ้มซีฟู้ด ระวังลวกปากเด้อ กำลังเอาออกมาเนี่ย ปวดยิ้มเจ๊กยังแงกแงก นี่ เอาสามสิบกีบมาใส่ลวก คนไปคนมา ให้มันสะดุ้งหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอาขึ้นบัดนี้ เนื้อสะดุ้ง บ่ต้องลวกสุกแฮงครับ เอาพอเหิมๆ แล้วก็มาจ้ำใส่แจ่ว คนคุเลคุเลยำใส่ปาก บอม โอ้ย รสชาตินี่แซ่บคัก ว่าสิเป็นนี่เมิดจาน สั่งมาสองรอบ ไว้เจอกันใหม่ครับผม ไปแล้ว